ตัวนี้ใช่ค่ะแป๊บเดียว
ได้ได้ ไปเลยนะ
โอเค ตอนนี้น้องเรย์กลายเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วคุณทาทาขา
ใช่ แซงหน้าแม่ แซงหน้าแม่ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เอ่อรักแล้วก็เอ็นดูเรนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เอ่อออกไปล่าสุดก็ก็ทุกคนก็แบบ ดี เอ็ม มาบ้างแบบไลน์มาภูมิใจในตัวเร แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่เอ็นดูเร แล้วก็ไปชมเรก็ทางก็ขอบคุณนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูลูกค่ะค่ะ
น้องเรย์เขา feedback ไหมคะว่าโอ้โหตอนนี้เขาดังแล้ว
จริงๆพอเขาไม่ออก
เขาเขาพอจะทราบค่ะพอดีว่าเอ่อช่วงเนี้ยเขาปิดเทอมตอนนี้เขาก็เลยอยู่กับคุณพ่อ
ค่ะ อืม
ส่วนส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะกลับมาอยู่กับทาละเขาก็เขาก็รอดูอยู่เพราะทา save ไปให้เขาดูเยอะเยอะเยอะอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็ดีใจค่ะที่คือดีใจที่ทุกคนชอบเขา
ค่ะ
เพราะทุกคนบอกเขา entertain
อ่า
แล้วมันมีคอนมันมีคอนคอนเทนต์หนึ่งที่ใส่ชุดโขนแล้ว แล้วมันแบบอลังการมาก
อ๋อใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเหมือนที่ทาบอกเอาไว้อะค่ะว่าจริง ๆ แล้วน้องเรียนเรียนโขนแล้วก็อันนั้นเอ่อคุณหมอคุณพ่อเขาพาไปไปไปใส่ชุดชุดนี่นี่จริง
ค่ะ
ๆ ตอนนี้มีงานติดต่อมา มีงานติดต่อมาอยู่ก็เดี๋ยวรอดูกันเป็นงานที่น่าสนใจค่ะ
อ๋อ
เดนน่าจะชอบนะ
ค่ะ
ก็คือเป็นงานแสดงโขน
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวบอกค่ะ
คือตอนนี้หลาย ๆ คนมองว่าเรย์คือทาทาในวัยเด็กที่มหัศจรรย์เหมือนคุณแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะอันนี้ค่ะว่ามันอยู่ที่อนาคต ก็ก็เอาเป็นว่าทามองในแง่นี้มากกว่านะคะทามองในแง่ที่ว่า ก็เหมือนเห็นตัวเองตอนเด็ก ๆ จริง ๆ เพราะว่านิสัยอะหน้าเนอร์มันแบบมันเหมือนกันมากแล้วแบบดูตัวเองก็ขำดูคือดูเขาวันนี้ก็ขำว่าเออคนก็คงเอ็นดูเราขำเราแบบนี้เนาะตอนเด็ก ๆอะไรเงี้ยคือไม่อยากจะแบบ แต่ทาไม่ได้คิดว่าเขามันเป็นเป็นเป็นนักแสดงหรืออะไรตอนนี้นะคะทาแค่บอกว่าเออตอนเด็กๆค่ะก็พูดจาอย่างนี้แหละค่ะก็เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องความสามารถพิเศษต่างๆ ใน part ของการร้องเพลงล่ะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วเรย์ร้องเพลงดีเลยค่ะ ร้องเพลงใช้ได้เลยก็ก็ถ้าพูดตรงๆตัวไทยเองก็อยากจะอยากจะรอให้เขาเสียงแตกหนุ่มนิดนึงก่อน เพราะว่ามันเป็นปัญหาของศิลปินหลาย ๆ คนอันนี้พูดอันนี้พูดให้ฟังตรงๆเลยว่า คือศิลปินหลายท่านคือ ที่ประสบความสำเร็จในวัยเด็กกันนะคะที่เราเห็นที่ร้องเพลงกันมาอ่ะไม่รู้นะเผื่อเขาอยากจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่างจัสตินบีเบอร์หรืออะไรเงี้ยก็สงสารเขาพอเสียงเขาเปลี่ยน ขนาดพวกเราแบบทาเองใครโตขึ้นมันก็ต้องเสียงเปลี่ยนอะไรเงี้ยคืออยากให้เขาเสถียรกว่านี้นิดนึงแล้วก็ แต่พื้นฐานตอนนี้เขาดี คือก็เลยไม่ได้กังวลว่าแบบเออต้อง ต้องไปเรียน คือต้องต้องเรียนยังไงก็ต้องเรียนอยู่แล้วล่ะในในเรื่องของความถูกต้อง
เพราะว่าใน part คุณ ใน part คุณแม่เราก็สอนเองด้วย
ไม่สอนค่ะ
เอาเหรอ
ไม่สอนค่ะไม่
เพราะมันมีมันมีอันหนึ่งที่ร้องเพลงกรุงเทพมหานครแล้วหลายคนชื่นชมมากประสานเป๊ะ
อ๋ออันนั้นเปิดให้เขาฟัง
เอาเหรอ
อันนั้นนะคะ เปิดเปิดเปิดของพี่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 ป้อมกับพี่โต้ให้เขาฟัง
ค่ะ
แล้วเขาก็แล้วเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตที่ฮาเล่น
อ๋อ
อื
ค่ะ
ของของอัศนีวสันต์ใช่ไหม
ม
ค่ะ
คะของของพี่ป้อมพี่โตแล้วก็เขาก็จำได้จากอันนั้นด้วย แล้วเขาก็ เขาเขาอินเขาเขารักชาติค่ะเขารักชาติก็จะทำอะไรที่แบบเป็น
ค่ะ
อ๋อ
ไทยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าสังเกตดูอย่างเงี้ยค่ะ
เขาร้องเพลงคนอื่น หรือว่าเพื่อนแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาชอบเขาชอบเพลงของโมเมค่ะ
ค่ะ อืม
เขาชอบเพลงโมเมค่ะชอบกระดูกชอบกระดิกค่ะชอบมากค่ะชอบมากแล้วก็ชอบเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ชอบเอ่อคุณสามซุปเปอร์แก๊ง
ค่ะ
เพราะเราเปิดเพลงยุคเก้าศูนย์
เป็นเป็นเด็กเป็น
ยุคเก้าศูนย์
ให้เขาฟังเหรอ
ไม่ใช่
เลย
คือไม่ใช่เลยจะบอกว่า ทาว่าเขาคงเปิดดูทา
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้ว feed มันก็เลยเด้งขึ้นมาก็เลยกลายเป็นว่าลูกเราก็เลยซึมซับไอ้
อ๋อ
gen เนี้ยของเราเนี่ยไป
ในศิลปินยุคเก้าศูนย์
คือเดี๋ยวนี้ทาเดินไปงานเก้าสิบนะลูกอะสะกิดแม่แม่คนนั้นเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ดีแต่ดีใจนะที่ลูกเรารู้จักเขาเออ
ค่ะ
อย่างนี้เราจะดันให้เขาเป็นศิลปินเหมือนเราด้วยไหมคะ
แล้วแต่เขาค่ะเหมือนที่ทาเคยบอกเอาไว้ว่าชีวิตเรย์เป็นชีวิตของเรย์ส่วนส่วนทาก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ หน้าที่ของแม่ให้ดีที่สุดสนับสนุนเขาไปในทางที่เขาอยากจะทำอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีและมีความสุขค่ะ
ค่ะ ทาทาอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับน้องเลบ้างคะตอนนี้
ก็ขอขอบคุณแฟนคลับของเรด้วยนะคะแต่ก็อย่าอย่าลืมคุณแม่นะคะ <laughs> คุณแม่ก็ก็พยายามจะ comeback อยู่นะคะไม่ใช่ลูกปาดหน้าเค้กไปแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ
แต่ว่าจะได้เห็นงานคู่แน่นอน
ยังไง เดี๋ยวได้ดูค่ะ
แล้วก็ฝากบอกน้องเนยอยากดูคอนเทนต์อีก
เออ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะคะ
คุณแม่ขอภาพรวม